เจ Channel สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หลังบ้านนะครับ อยู่ที่ต้นไผ่นะครับ หรือไม้ลวกนะครับ ต้นนี้ปลูกได้ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ พอดีแม่แกฟันแล้วก็เผาทิ้งบ้างอะไรบ้างครับ ตอนนี้กำลังเริ่มขยายไปครับ ปลูกบนท้ายไร่ครับ อันนี้เขาจะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งสังเกตว่า ไม่ได้รดน้ำนะครับ หน้าแล้งก็ไม่ได้รดน้ำแต่ว่าทำไมเขามีหน่อให้กินนะครับ เรามาดูกันนะครับ ครับผม ครับ หน้าแล้งครับ ออกหน่อนะครับ เอาไปแกงนะครับ แกงเปลือกหน่อไม้ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับหนึ่งหน่อ สองหน่อครับ สามหน่อครับกำลังออก ขึ้นอีกหน่อหนึ่งครับ แล้วอร่อยเลยนะครับ ไผ่ต้นนี้นะครับ ออกหน้าแล้งทุกปีครับ หน้าฝนนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับแพรบ <laughs> พึบพับวิบวับวิบวับครับผม ครับ มีคำถามนะครับผมจะเอ๋มีคาถาจะถามทุกคนว่า จังหวัดอะไรนะครับ ในประเทศไทยที่มีประชากรน้อยสุดมีใครตอบได้บ้างหรือเปล่าครับ รู้ไหมครับว่ามันคือจังหวัดอะไร ครับผม ตอนนี้ก็ระหว่างรอคำตอบ ก็ดูหน่อไม้ยั่วๆไปก่อนครับ คนที่ชอบกินต้มจิ้มน้ำพริก แกงเปลือกหน่อไม้ห่อหมกหน่อไม้ครับผม <laughs> ครับผม แกงหน่อไม้แซ่บๆ แกงหน่อไม้แซ่บๆต้มจิ้มน้ำพริกกระแซ่บครับผม โอเคแล้วครับ จะไม่ให้ค้างคาใจ จะตอบแล้วนะครับว่า คือจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเป็นจังหวัดเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมมีประชากรอยู่แค่ แสนเก้ากว่าคนเองครับ น้อยนิดๆน่ารักนะครับบ้านเพื่อนผมอยู่ที่นั่นมีอยู่หลายคนอยู่ครับผมที่สมุทรสงคราม เคยเรียนด้วยกันที่ มหาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆที่อยู่ที่สมุทรสงครามทุกคนน่ารักมากเลยครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เจเอ Channel ด้วยนะครับ รักเจเอน้อยๆขอให้รักนานๆเด้อพี่น้องเด้อฮักสุรชัยหน่อยๆฮักเจเอหน่อยๆขอให้ฮักนานๆเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับบ๊ายบายจุ๊บๆ